มาแล้ว
ฮัลโหล
แม่ซื้อไม่ใช่พี่ซื้อ
แม่ทำมือ
ซื้อเอง
มาแล้ว
พี่พลอย
แม่มาแล้ว
ทุกคนต้องซื้อนะเพราะช่วยหนุนอุดหนุนราคาจอพ่อหน่อย
เออ
เออ
หน่อยขอ
ถมค่า
ชิบหาย
นี่เราต้องมองตรงนี้
จอ ลองตรงไหนอะ
เออ
จออยู่นี่นี่
อ๋อเราต้องมองตรงนี้
ไอแอนมึงมอง
แต่เวลาเราอ่านคอมเมนต์นะเราอ่านจอนี้เพราะว่ามันใหญ่กว่า
เราต้องมองตรงนี้
อันนี้ครับคุยดี
อันนั้นมองไม่เห็น
แอนทำไมไม่บรีฟเลยให้พี่เจริญอยู่3 นาทีอะ
เอาเอกกี้มา
พี่เอกกี้ วันนี้แขกเยอะ
เดี๋ยวนี้ไลฟ์แบบว่าไม่รอคนอื่นเลยเก่งมาก
พี่เอกสวัสดี ดูพี่เอกกี้โผล่มาหน่อยเร็วกี้
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวขอเวลา
มองนี่นี่
มองนี้มองนี้นะมอง
แป๊บนึง
ไปไหน
นี้พี่
โอ้ยกล้องใหญ่อ้าว
ไปห้องน้ำ
ไปไหน
พี่เป๊กนะพี่เป๊กอย่าเพิ่งซี
พี่คนกำลังขึ้น
ปวดฉี่
แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นะเที่ยวมาคน ขึ้นเลย
คนขึ้นเยอะแยะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอา
เลย
เห็นไหม
มึงเอาตัว
กูเนี่ยคนดัง
เอาโถอีห่า
ไปแล้วก็หายเมื่อกี้ปล่อยให้น้องต้องนั่ง
กูปวดฉี่
โอ้โหเล่นของ
ทำไมมาทีไรต้องฉี่ตลอด
อ้าว
ไม่พี่เอกไม่เห็นพี่เอก
อีกิหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพิ่งมาเองเลย
อ่ะพี่ ไม่เอาอ่ะ อยากเข้ามาดู
เพิ่ง
อบอุ่นดูอบอุ่นเออ
มาวิ่งนี้ อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่พี่เอกเขามาใกล้ๆเห็นไหม
กูขึ้นไวมากพี่นี่50,000 แล้ว
เฮ้ย50,000แล้ววะ
เห็นไหม
เลยอ่ะว้าว
อ่ะงั้นมึงดูธัญญานะกู
ไม่ได้
ไปแล้วไอ้ชิบหาย
มานี่
อะไร
ไปไหนแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่ไปฉี่
ไปฉี่
พี่เขารอจังหวะนี้กันมานานพี่คุยกับเขาก่อน
ใช่คุยกับเขาก่อน
เออเขาลองโมเมนต์นี้
เดี๋ยวเอากล้องถ่ายไปฉี่เอาไหม
ถอยกล้องมาหน่อยดิกูลองงงกับไอ้เนี่ย
ผมเอากล้องเข้าไปด้วยได้ไหมพี่
ก็พี่อ่านไม่เดี๋ยวต้องบอกทุกคนก่อนว่าวันนี้เรา
ปกติก็มองนี่
มีหน้าจอใหญ่เพราะว่าพี่เป๊กตาไม่ดีตายาวมองไม่เห็นก็เลยต้องมีจอใหญ่เดี๋ยว
อุ้ยจอใหญ่ดีเนาะ
เอ้ยพี่กี้ชอบใช่ไหม
คนใส่หมวกพี่ยาละ
ใช่ซื้อที่ไหนอะพี่เป๊กซื้อที่ไหน
เอาอะไรพี่
พี่เป๊กพี่เป๊ก
พี่เป๊กทำไมมีจอใหญ่อะ
พี่เป๊ก
พี่ก็ซื้อเอง
พี่ขอบคุณพี่ยายัง
เอาขอบคุณครับกูไปแล้วนะ
ไม่ไปไหน
อันยูก็
ไปจากมึงนี่แหละ
เอางี้เดี๋ยวพาไปฉี่ด้วยป่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูไปมึงก็ลง
เดี๋ยวพาไปฉี่
พาไปฉี่แล้ว
ไปแล้วลงไปแล้วลงก่อน
เดี๋ยวพาไปฉี่
เฮ้ยมึงยกของหนักไหวเปล่า
เออ
ใครก็ได้เอาคอมฟอร์ตร้อยไปพี่เป๊กหน่อย
ขอดู
นี่ไงยกอันนี้ไงคนยก
ไม่
ยกอะไรอ่ะ
ลาย
ยกหำ
ว่า
โอ๊ยพูดดีๆ
พี่เป๊กพี่เป๊กไม่บวกไม่บวก
เอ้ย
บวก
ขอโทษที่เป๊กถามพี่ใหญ่เหมือนบั้งไฟเหรอ
กดแล้ว
เฮ้ยใช่เลย
ไปถึงค่าจอมาแล้ว
บั้งไฟเหรอ
หน้าจอดีอ่ะพี่เป๊ก
จอแสนกว่าบาท
ถอดยังไงวะเดี๋ยวก่อน
เท่าไหร่อ่ะ
จอแสนกว่าบาท
จอแสนกว่าบาทพี่เป๊ก
แต่ตอนนี้คนน่ะซื้อแค่7,000เองพ่อ
ไปพี่ไปห้องน้ำไปเร็ว
อ่ะไปเดี๋ยวพาไปห้องน้ำเดี๋ยวไปรอหน้าห้องน้ำไป
ไปห้องน้ำกับพี่เป๊กกัน
พี่เอกกี้
มึงพูดงั้น
ยกของ
ฉันผ่อนจอได้ไหม พี่เป๊กซื้อผ่อนจอได้ไหม เดือนละ10,000
พี่ค่าไฟไม่ได้เลยค่าจอเพิ่มอะไรไหม
พ่อไปห้องน้ำไปด้วยกันปะ
ไม่ค่าไฟกูยัง
พี่ถามพี่เอกกี้ดิว่าพี่จะไปห้องน้ำให้พี่เอกกี้ไปยกได้ไหม
ไปยกหน่อยได้ไหมของหนักๆนะ
ไปเลยพี่เพราะว่าพี่เอกกี้ไม่ได้ยกนานแล้วพ่อ
โอ้ย ตอนนี้นอนอยู่มึงไปยกดิมึงอ่ะ
เฮ้ย request
Request ยกเลยยกเลย
โอ๊ยนิ้วก้อยก็ยกได้แล้ว
นิ้วก้อยเหี้ยอะไร
นี่เธอต้องถ่ายตัวเองเธอต้องถ่ายตัวเอง
นี่มีคนบอกเลยนะว่าถ้าพี่เป๊กลงนะคนหาย
ใครก็ได้เอาตะเกียบ
เออ
นี่
อ่ะไปแล้ว
อ่ะ
ไงเดี๋ยวพาไปหน้าห้องน้ำ
งั้นอยากดูพี่เป๊กฉี่ไหมคะอยากดูพี่เป๊กฉี่
ไม่พี่ไปฉี่เฉยเอ้ยโอ้โหมึงจะไปดูฉี่เลยเหรอ
ทุกคนกดหัวใจหน่อยเร็ว
ไปรอ เดี๋ยวพาไปรอเดี๋ยวพาไปรอ
เอางี้พี่เป๊กขอ300,000หัวใจแล้วพี่เป๊กไปฉี่ได้
โอเค
อ๋อใช่
ดีไหม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
นี่ 220,000
300,000 หัวใจตอนนี้220,000
มึงรีบกดเลยกูจะแตกแล้ว
ทำไมกูแตก
พี่ครับฉี่เขาเรียกว่าลาดครับพี่ฉี่ลาดไม่มีฉี่แตก
อ๋อ
ใครก็ได้เอาตะเกียบไว้รอพี่
มีสาวรออยู่ตรงนู้น
300,000 240,000 แล้วแล้วอีก60,000เองพี่เป็นจะได้
คุณปนัน
เร็ว
ทุกคนกด
ฉี่
เอาเตรียมตะเกียบเอาตะเกียบ
หัวใจด่วนพี่เป๊กจะไปฉี่
ไว้ด้วยจะไปช่วยพี่เป๊กถือ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เอาปักตะกร้าอยู่ใช่ไหม
คุณพ่อ
ขอความกรุณาแฟนคลับทุกคนกดหัวใจหน่อยค่ะเพราะว่าคุณเป๊กนะคะจะไปฉี่นะคะ
มันจะเอาตะเกียบไปหิ้วพี่ดูดิ
ไม่เป็นไรหนูเตรียมพวกลวกไปแล้วลวก
ตอนนี้เราขอขั้นโฆษณาด้วยกันว่าเรา
ไอ้เหี้ยกว่าเดิมนะเนี่ย
ไป
ขายบะหมี่มาเฟียรสล่าสุด
เฮ้ยอะไรขึ้นมาอะไรขึ้นมาไม่รู้
นี่เดี๋ยวนะกำลังจะ flip mirror to video
ฟลิปอ๋อ
เราขายก่อน
นี่ไง
รสล่าสุด บะหมี่มาเฟียคาโบนาร่า
สไปซี่
มี
spicy
อร่อยมาก
แก้วพี่ย่าจ๋ามีแก้วด้วยนะจ๊ะแก้ว
อร่อยไหมทุกคนลองอย่าลืม
แก้วมีตะกร้าแล้วเหรอ
มีแก้วติดแล้วจ้า
โอ้โหไหวมากมีของวะเนี่ย
เอาดีแล้วใช่ไหมเราขายนะ
ไม่มี
หน้าพี่เป็กเศร้ามากเศร้ามากนะเศร้าเหมือนไม่ได้พี่ฉี่อ่ะ
นี่
อ้าวเยี่ยมไปตรงนี้เลย
ไม่ขอ300,000อี300,000ยัง
นี่300,000แล้ว
อ้าว
เดี๋ยวมา
300,000
เร็วมากเลยนะ
ไปปัสสาวะไปปัสสาวะไปปัสสาวะคุณพ่อไปปัสสาวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มึง
หอมหนึ่ง
สาวะ
ไป คือตอนนี้นะคะขอเชิญลูกค้าไลฟ์ฟรีนะคะ
เดี๋ยวพาไป
เฮ้ย
มาเข้าพ่อได้เลยเพราะว่าพ่อจะได้ใส่
นั่งเนี่ย
เดี๋ยวพาไปหน้าห้องน้
ตอนไลฟ์
อายคนยากจะบ้าป่ะไม่
ำไม่ต้องอาย
เอา
ต้อง
ไม่ได้พาเข้าห้องน้ำแต่ว่าไปด้วยเดี๋ยวพาไป
นาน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 มอง คุณแม่ไม่ได้เห็นครั้งสุดท้ายที่เห็นเมื่อไหร่คะ
โอ้ยตายแล้ว20 ปีแล้วค่ะ
ว้า แม่ไปดูแล้วจะพี่เอกน้องพลอยมาแล้วไปดูกัน
ถือไว้ก่อน
ช่วยแบกหรือเปล่าเนี่ย
ไปดูกัน
อันนี้ไงไป
ไปดูกันไปดู
แบกมา
อ่ะ
พ่ออยู่หน้า
อ่ะ
รอ
ห้องน้ำ
ดีๆนะพ่อ ไม่ปิด
พ่อปิดประตูว้ายพ่ออย่าหันออกมา
ไม่
สาวะปัสสาวะ
พ่อเห็นกางเกงใน
ปักตะกร้า
ยืนรอสิ
ฮะ
ยืนรอพ่อ
ยืนรอ
พี่พลอยยืน
พ่อฉี่อยู่
นานหรือเปล่า
เนี่ยครับ
เป็นไงพี่ธัญญาสบายดีไม่เจอกันนาน
ช่วยดูตรงนี้นะครับว่าสามารถทำได้ไหม
ใช่เนอะ
ไม่เจอ
ขอที่ห้ามพูดคำว่าอ๋อห้ามเลยอุ้ยห้ามพูดเยอะมากเลยอะ
อุ้ย
อันนี้น่าจะห้ามไม่ได้ครับ
อ่ะ
ไม่เห็นมึงเลย
ไม่เห็นมึงเอาโฟโต้มาถ่ายภาพพี่พลอยถ่าย
มาเร็วพี่
ห้ามพูด
ภาพกัน
จริงๆแทบพูดอะไรไม่ได้เลยนะใน TikTok เนี่ย
ใช่ TikTok เขาไม่ให้เราพูดนู่นนี่นั่นเยอะ
แต่พูด ขายได้นะด่าเองขายได้นะ
อย่าลืมนะคะลูกค้าไลฟ์ฟรีเข้าได้เลยนะคะเพราะพ่อจะปัสสาวะบ่อยทีนี้ใส่กางเกงไลฟ์ฟรีไว้ได้เลย
ค่ะ
จะได้แบบก็อยาก
คุยกันปะ
ได้เลยนะคะ
พี่ อย่างก่อนอย่างเงี้ยใส่ได้แล้วใช่ไหม
ก่อน ใช่ของพี่ก่อนตอนต้องใส่ตอนเล่น surf ด้วยค่ะเพราะว่าจะแตกแตนตอน surf เรากลัวเขามากแล้วเราก็ยังกลัวเขาอยู่ณเวลานี้ก็ยังกลัว ทุกคน
กูตายก่อนถูก
คุณพ่อมาแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
พ่อมาแล้ว
มาแล้ว
ใครก็บอกนางลูก
มา มา
เฮ้ย
แล้วคนแล้วเลยทุกคน
ไปอยู่นอกบ้านไป
มา นอกบ้านไหน
นอกบ้านกูนี่น่ะ
ฮะแปลว่าอะไร
รอไลฟ์รอไลฟ์
มีมุกเลย
ฮะ
ไม่ต้องถามคุณแฟน
อ๋อ
จะเห็นเลยคะจะนั่นนะหรอ
เดี๋ยว เฮ้ยเอาไอ้นี่เลอะมาเลยได้ไหม
เอาวางเขาดิ
เอาอะไรคะขนฝาเหรอ
เดี๋ยวนะ
เราเข้าสู่เรื่องขนฝาเลยไหม
ฝากวางหน่อยเอาของไอซ์มาเลยไหมเราปักตะกร้าช่องนี้ได้ปะ ช่องพี่เป๊กนะไหนๆก็ไลฟ์ช่องพี่แล้วช่องพี่ไปเลยแล้วกัน
คนดู เฮ้ย